เย้ก็ก่อนที่จะไปบอกบทลงโทษเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาขายของกันก่อนนะคะ
เอ
รับบทเป็นแม่ค้าอีกแล้วนะคะวัน
น้อย
อ่า
นี้ <laughs> ก็สามารถไปซื้อสินค้าของพวกเรา CGM48 เนี่ย ได้ที่แอปพลิเคชัน Shopee search คำว่า CGM48
Official Shop เนาะ
โอ้ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับสินค้า Cat Idol ของพวกเรานะคะ ก็จะเปิด pre ในอีก สอง วันแล้วนะคะ
นี
ใช่่ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะ น่ารักมากเลยเนาะ
วันที่เก้านี้นั่นเอง
Okay.
นี่
น่ารักมาก
อืมอย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวให้ทุกคนดูกันดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่โปสการ์ดธรรมดานะคะ แต่ว่ามันคือคำอธิบายของคอนเซปต์น้องแมวของเราเนาะ
ๆโอ้
ใช
อ่านี่ดูอย่า
มา
่
ง
เปิดกันเลยดีไหม
ใช่
นี่เลยค่ะ ข้างในเนี่ยเราก็จะมีแบบ inspiration นะคะว่าแบบพวกเราเนี่ยมีคอนเซปต์อะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราก็จะให้ทุกคน อ่าในเนี้ยเนี่ยถ้าใครอยากได้อันนี้นะคะ ทุกคนต้องไปซื้อจานของพวกเรานั่นเองใช่ไหม
ถูกต้องมันจะมาพร้อมกับจานใช่ไหมคะ
ใช่จานที่อยู่ข้างหลังตรงนั้นเลยนะคะทุกคนก็มีลายน่ารักมากมาย
ข้างหลังตรงนี้นะคะ เย
น่า
เลย
้
รักมากอ่ะดูด
ใช่ก็ทุกคนที่
ิ
น่ารักมาก
ซื้อไปก็สามารถที่จะมาอ่านได้นะคะ ว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรามี inspiration มาจากอะไรบ้างค่ะ
ใช่ ค่ะแล
มันจะเป็น้คำอธิบายของรูปจานของเราใช่
ว
ใช่แล้วก็จะมีรูปโลโก้ด้านหลังด้วยนี
ไหมว่ามีคอนเซปต์อะไร
โอ่
นี่นะคะเป็นโล้โก้ของของแต่ละแต่ละกลุ่ม
ของแต่ละกลุ่มนะคะ
นี่พวกเราออกแบบกันเองเนอะ
ใช่แล้ว น่ารักมาก
สวยไหมสวยไหม
ๆเลย
มีรูปพวกเราอยู่ด้วยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโลโก้แล้วก็
ยังไม่หมดแค่นั้นก็ยังมีพวงกุญแจด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วมีพวงกุญแจแล้วก็หมอน หมอนที่พวกเรากำลังกอดอยู่นะคะ
อืมนี่เลย
ข้างหลังก็มีเป็นลายตามเหมือนเสื้อเราเลยเห็นไหมโห
ว้าว
เท่เวอร์อ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนมีแบบต้องซื้อเป็นเซตแล้วป้าต้องมีเป็นเซตแล้วป้า
ใช่ไหม
วางบนโซฟาคือสวยมาก
ใช่ ก็คือประดับบ้านเอาไว้เลย
Okay.
ถูก
สวย
ใช่
ต้อง
มาก
แล้วค่ะนุ่มมากด้วย
ค่ะทาสแมวต้องมีเนาะ
ๆ จริงค่
อืม
มีพวงกุญแจด้วยด้านหลังตรงนั้นนะคะ
ะ
ใช่ก็จะเป็นทีมนะค
ใช่ อยากจะบอกว่าพ
ค่ะ
ะ
วงกุญแจน่ารักมาก
มีเยอะมาก
ใช่เป็นแบบ
ใช่แล้ว
มีรูปน้องด้วย
member
มีรูปน้อง
นี่
แล้วก็เป็นรูปแมวทีม
ติดอยู่กับเรา
น่ารักมาก
ตัวเอง
ของพี่ลีดาเนี่ยก็จะพิเศษมากๆเลย
เลย
เพราะจะมีรูป
ใช
เพราะว่าของพี่ลีนะมีแมวหกตัว
แมว่ทั้งหกตัวเลย ใช
มีหกตัว
ใช
่
เลย่นะคะ
อืม
โอเคค่ะ
เย
ค่ะแล้ว
้ อะไรต่อคะทุกคน
ค่ะ แล้วก็ขอเอ่อฝากช่องทางติดตามของพวกเรานะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Instagram Twitter YouTube CGM48 ค่ะ แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชัน ไอ แอม สี่สิบแปด นะคะ พวกเราก็จะมาไลฟ์กันนะคะ แล้วก็จะมี TikTok ค่ะ พวกเราก็จะลงคลิปแบบว่าน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
ต้อง ใช่แล้ว
ลืมนะคะ
แล้วก็สามารถฟังเพลงของพวกเรานะคะได้ที่ Apple Music Tidal Joox Spotify แล้วก็ YouTube Music ค่ะ อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ
นี
เลยวน่ซ้ำเลย
กดวนซ้ำซ้ำซ้ำ
ใช่ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะสิตาก็เป็นห่วงทุกคนมากๆนะคะ ก็อย่าลืมใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่าง social distancing ด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันไวๆเนาะ
ใช่แล้ว
ค่ะก็
เฮ้
ในเมื่อทุกคนได้ทำการขายของไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะถึงช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดค่ะทุกคน
แม่นมาก
นั่นก็คือช่วงเวลาของบทลงโทษนั่นเองค่ะ
เย้
บทลงโทษครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้จะทำเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูใน Victory Lab นะคะ ก็บทลงโทษของพันเนี่ยนั่นก็คือพันนะคะจะต้องทำการเก็บกวาดและทำความสะอาดอุปกรณ์
ล้างจาน
โอ
เมื่อกี้ทั้งหมดเลย้ค่ะ
my god ก็คือต้องล้างอันนั้นทั้งหมดเลย
เย้ ถูก
ใช่
ใช
ต้อง
ค่ะ
ไม่เป็นไรเราแบบตอนเข้าของแรกเราก็แบบล้างจานบ่อยแล้ว
่
ก็ชิวๆอ่ะนะเออ
เออ โอเค
ชิว
โอเคค่ะ
อืมค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกแล้วก็มาดูพวกเราในวันนี้นะคะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับอ่า Cat Idol Live Session นะคะ ว่าไว้เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ๆขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
โอ้โหเอฟเฟกต์
ย